เทพทรงดล มนต์พระกาฬ สะท้อนกลับ ใครเล่นลับ ศิษย์กู เดี๋ยวรู้ ผล เทพประทาน มนต์พระกาฬ บันดาลดล ย้อนกลับจนมันย่อยยับ ให้ดับ ดวง เทพทรง มนต์พระกาฬ สถานช่วย ศิษย์กูด้วย เถิดมหากาฬ สะท้อนย้อน ใครคิดร้ายศิษย์ของกู ให้ร้าวร้อน กลับมา สะท้อน ย้อนดีมัน ให้บรรลัย มหา สะท้อน ย้อนสถาน มหาการเกิด มนต์ชั้นเลิศ ด้านดำดับ ให้อับ สูญ พ่อกวยเสก ฤทธิแรงเพิ่มทวีคูณ ใช้เกื้อกูล เหล่าศิษย์กู พระครู กวย ขอศิษย์ทั้งหลาย อย่าอด อย่าอยาก อย่ายาก อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าเขา
Itipi so bhagavā yamarājāno ท้าว Vessuvaṇṇo maraṇaṃ sukhaṃ arahaṃ sugato namo buddhāya. ท้าว Vessuvaṇṇo cātumahārājikā yakkhapantā bhaddabhūrito vessabhussa buddhaṃ arahaṃ buddho ท้าว Vessuvaṇṇo namo buddhāya.